ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินหรืออาจจะประสบอยู่ก็ได้นะคะ เรื่องที่นายจ้างบางรายแจ้งค่าจ้างลูกจ้างต่ำกว่าความเป็นจริงอะค่ะ เพื่อจะลดเงินสมทบประกันสังคม เราอ้างอิงจากบทวิเคราะห์เรื่องนายจ้างแจ้งค่าจ้างต่ำภัยร้ายประกันสังคม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความเสี่ยงผลกระทบที่อาจจะคาดไม่ถึงเลย ทั้งกับนายจ้างเองแล้วก็ลูกจ้างด้วยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะบางทีมันดูเหมือนเป็นการประหยัดเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ว่าผลกระทบระยะยาวเนี่ย มันอาจจะรุนแรงกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วก็ต้องย้ำว่ามันผิดกฎหมายชัดเจนครับ
ค่ะ เข้าใจเลยว่าเหตุผลก็คงอยากประหยัด แต่ในบทวิเคราะห์ก็ชี้ชัดเลยนะคะว่านี่คือการแจ้งเท็จ ไม่ใช่แค่การเลี่ยงธรรมดา
ใช่ครับ เป็นการแจ้งข้อมูลเท็จ
แล้วตามกฎหมายจริงๆนายจ้างมีหน้าที่อะไรบ้างคะ เกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมเนี่ย
หลักๆ เลยนะครับ กฎหมายกำหนดชัดเจนอย่างแรกคือนายจ้างต้องขึ้นทะเบียนตัวเอง แล้วก็ลูกจ้างทุกคนภายใน 30 วัน หลังจากเริ่มจ้าง จากนั้นก็ต้องหักเงินสมทบส่วนของลูกจ้าง 5%แล้วนายจ้างก็จ่ายสมทบอีก 5%คิดจากฐานค่าจ้างจริงนะครับ แต่ก็มีเพดานสูงสุด ปัจจุบันคือ 15,000 บาท แล้วก็นำส่งสปส หรือสำนักงานประกันสังคมภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป
อือหือ
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องแจ้งข้อมูลค่าจ้างเนี่ยตามจริง รวมถึงสถานะลูกจ้างด้วย ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ต้องแจ้งภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปเหมือนกันครับ
ค่ะ หน้าที่ก็ชัดเจนมาก ทีนี้มาถึงส่วนที่เรียกว่าภัยร้าย อย่างที่บทวิเคราะห์ว่าไว้ ถ้าเกิดว่า นายจ้างเลือกทางลัด แจ้งต่ำกว่าจริง ผลกระทบที่นายจ้างต้องเจอมันมีอะไรบ้างคะ มันร้ายแรงแค่ไหน
ครับ ในบทวิเคราะห์แจกแจงไว้เลยว่ามีทั้งทางแพ่งแล้วก็ทางอาญาเลยนะครับ
โห ทั้งแพ่งทั้งอาญาเลย
ใช่ครับ ทางแพ่งเนี่ยต้องจ่ายเงินเพิ่ม คิดเป็นเหมือนดอกเบี้ยนะครับ 2%ต่อเดือนของยอดเงินสมทบที่นำส่งขาดไป
2%ต่อเดือน
ครับ แล้วจุดที่น่ากลัวก็คือว่าสปสเขามีสิทธิ์ตรวจสอบย้อนหลังได้หลายปีนะครับ เงินเพิ่มตรงนี้มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆ กลายเป็นหนี้ก้อนใหญ่ได้ง่ายๆเลย เพราะมันคิดทบต้นไปเรื่อยๆด้วยครับ
แค่คิดดอกเบี้ยทบต้นย้อนหลังก็น่ากังวลแล้วนะคะ แล้วทางอาญาล่ะคะ มีด้วยเหรอคะ
มีครับ ทางอาญานี่อาจจะเจอโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับเลยก็ได้
อือหือ
แล้วยังไม่หมดนะครับ ยังอาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 อีกกระทงหนึ่งด้วย ซึ่งอันนี้หมายถึงการมีประวัติอาญาติดตัวเลยนะครับ
โอ้โห กระทบชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของธุรกิจไปยาวๆเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ
ผลกระทบฝั่งนายจ้างนี่ก็หนักจริง ๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่บทวิเคราะห์เขาเน้นมากๆเลยอะคือผลกระทบที่ตกกับลูกจ้าง ซึ่ง บางทีลูกจ้างอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำมันส่งผลกับชีวิตเขายังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าเห็นใจมาก ลูกจ้างคือคนที่รับผลกระทบไปเต็มๆ แล้วก็เป็นผลระยะยาวด้วยครับ พอฐานค่าจ้างที่แจ้งไว้มันต่ำเนี่ย สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ควรจะได้เต็มที่ มันก็น้อยลงตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเงินทดแทน เวลาเจ็บป่วย ว่างงานหรือว่าคลอดบุตร พวกนี้คิดจากฐานค่าจ้างที่แจ้งไว้ทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดเลย แล้วก็ส่งผลไปตลอดชีวิตหลังเกษียณ ก็คือเงินบำนาญชราภาพครับ มันจะน้อยลงไปเยอะมาก เพราะว่าสูตรคำนวณเนี่ยเขาใช้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่แจ้งไว้กับสปส.
โอ้โห นึกภาพตามเลยค่ะ ทำงานมาทั้งชีวิต แต่เงินที่ควรได้ตอนแก่หายไปเยอะเลย เพราะข้อมูลไม่ตรงต้อง
ใช่ครับ น่าเสียดายมากๆครับ แล้วก็ยังมีผลกระทบด้านอื่นอีกนะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น บทวิเคราะห์เขาชี้ว่าอาจจะมีปัญหาเวลาไปขอสินเชื่อกับธนาคาร เพราะเอกสารแสดงรายได้จริงกับข้อมูลที่นายจ้างแจ้งสปสมันไม่ตรงกัน ธนาคารเขาก็อาจจะไม่อนุมัติ หรือให้วงเงินน้อยลง หรือกรณีว่างงานเงินทดแทนที่ได้ก็จะเหลือแค่ 50%ของค่าจ้างที่แจ้งไว้ ซึ่งมันก็น้อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ยิ่งน้อยลงไปอีก
ฟังดูแล้วการก้านค่าจ้างตามจริงนี่มันสำคัญกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งต่อตัวนายจ้างเองแล้วก็ลูกจ้างด้วย แล้วในบทวิเคราะห์มีคำแนะนำอะไรให้ผู้ประกอบการบ้างไหมคะ เพื่อให้ดำเนินการให้ถูกต้องอะค่ะ
มีครับ มีคำแนะนำที่ดีเลย อย่างแรกเลยคือต้องทำความเข้าใจนิยามคำว่า ค่าจ้าง ตามกฎหมายประกันสังคมให้ชัดเจนก่อน ว่ามันรวมอะไรบ้าง หลักๆก็คือเงินเดือน ค่าตำแหน่ง ค่าครองชีพประจำ พวกนี้คือต้องนำมาคำนวณหมด แต่จะไม่รวมพวกค่าล่วงเวลาหรือ OT โบนัสที่ไม่แน่นอน หรือค่าเดินทาง พวกนี้ไม่นับเป็นค่าจ้างในการคำนวณเงินสมทบครับ
อ๋อ ต้องแยกให้ออก
ใช่ครับ อย่างที่สองคือการจัดทำเอกสารต่างๆ ให้มันชัดเจน โปร่งใส สอดคล้องกัน ทั้งสัญญาจ้าง สลิปเงินเดือน ต้องตรงกับข้อมูลที่นำส่งสปส เดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีช่วยได้เยอะนะครับ พวกโปรแกรม HR โปรแกรมบัญชี มันช่วยคำนวณลดความผิดพลาดได้มากเลย
ค่ะ ก็น่าจะช่วยได้เยอะแล้วสมมุติว่าบางที่อาจจะเคยทำพลาดไปแล้ว ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม พอจะมีทางแก้ไขหรือบรรเทาผลกระทบได้ไหมคะ
ครับ บทวิเคราะห์ก็แนะนำไว้นะครับว่า หากรู้ตัวว่าเคยทำผิดพลาดไป อันดับแรกเลยคือ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย หรือที่ปรึกษาด้านบัญชีแรงงานก่อน แล้วก็อาจจะลองติดต่อสปสเพื่อแจ้งขอแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง การแสดงเจตนาที่จะทำให้ถูกต้องเนี่ย บางทีก็อาจจะช่วยลดหย่อนโทษหรือบรรเทาผลกระทบได้บ้างนะครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การสื่อสารกับลูกจ้างครับ อธิบายให้เขาเข้าใจถึงความจำเป็น ประโยชน์ระยะยาวของการแจ้งข้อมูลตามจริง สร้างความเข้าใจร่วมกัน
ค่ะ ชัดเจนเลย สรุปแล้วหัวใจสำคัญจากที่เราคุยกันวันนี้ อ้างอิงจากบทวิเคราะห์ก็คือ การแจ้งค่าจ้างตามความเป็นจริง มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำตามกฎหมายนะคะ แต่มันคือการสร้างความมั่นคงให้ทั้งธุรกิจ แล้วก็ตัวพนักงานเองด้วย การเลือกเดินทางที่ถูกต้องตั้งแต่แรก น่าจะเป็นทางที่ปลอดภัยแล้วก็ยั่งยืนที่สุดในระยะยาว จริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็อยากจะฝากทิ้งท้ายเป็นข้อคิดไว้นิดหนึ่งนะครับว่า นอกเหนือจากเรื่องตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ย การจัดการค่าจ้างอย่างโปร่งใสเป็นธรรม มันสะท้อนอะไรมากกว่านั้น มันสะท้อนถึงวัฒนธรรมองค์กร ความใส่ใจในสวัสดิภาพของคนทำงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือรากฐานของความไว้วางใจที่แข็งแกร่งนะครับ ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า ต้นทุนที่มองไม่เห็นของการเลือกทางลัดที่ไม่ถูกต้อง ทั้งเรื่องชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือ ความสัมพันธ์กับพนักงานที่อาจจะเสียไปเนี่ย มันคุ้มค่ากับเงินที่ประหยัดได้ในระยะสั้นจริง ๆ หรือเปล่าครับ